พูดถึงประเทศอินโดนีเซียนะครับ นอกจากจาการ์ตา บาหลี หรือว่าบันดุงแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีความโดดเด่นไม่แพ้เมืองอื่นอยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งเมืองนั้นก็คือ ยอร์คยากาตา เมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่มีประชากรอาศัยอยู่ในเมืองมากกว่า สามแสน คน รวมทั้งเป็นอีกไม่กี่เมืองในอินโดนีเซีย ที่ยังคงมีกษัตริย์ปกครอง และบริหารบ้านเมืองด้วยตัวเอง ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่าเรื่องราวประวัติที่น่าสนใจของเมืองแห่งนี้กัน ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าเมืองยอร์คยากาตานั้นอยู่ตรงไหนของอินโดนีเซียกัน สำหรับเมืองยอร์คยากาตาถือว่าเป็นเมืองหลวงของเขตบริหารพิเศษยอร์คยากาตา ซึ่งมีพื้นที่ตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของเกาะชวา อันเป็นเกาะหลักในประเทศอินโดนีเซีย ตัวเมืองตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบ รายล้อมไปด้วยหมู่ภูเขาไฟ และด้วยสภาพภูมิประเทศแบบนี้เอง จึงทำให้พื้นที่นี้ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเกษตร เพราะดินมีแร่ธาตุมาก เหมาะแก่การเพาะปลูก และด้วยเพราะเหตุนี้จึงทำให้เมืองแห่งนี้มีการตั้งถิ่นฐานมาอย่างยาวนาน โดยประวัติของเมืองย้อนไปยังจุดเริ่มต้นนั้น เมืองยอร์คยากาตา มีการเริ่มสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นในช่วงศตวรรษที่หก โดยชาวชวาที่นับถือศาสนาพราหมณ์ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานและสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมา ในฐานะศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรที่มีชื่อว่ามาตารัม ซึ่งเป็นอาณาจักรของกลุ่มคนที่นับถือพราหมณ์ฮินดูกับพุทธมหายาน แน่นอนว่าการรับอิทธิพลทางศาสนาพราหมณ์และพุทธเข้ามา อาณาจักรมาตารัมก็ได้รับอิทธิพลทางความเชื่อและวัฒนธรรมมาจากอินเดียด้วยเช่นกัน สิ่งที่สะท้อนวัฒนธรรมเหล่านั้น คือชื่อของเมืองยอร์คยากาตา ซึ่งสื่อความหมายถึงเมืองโบราณของอินเดียอย่างเมืองอโยธยา ซึ่งมีความเกี่ยวข้องในฐานะเมืองของพระราม ดังนั้นระบบการปกครองและความเชื่อของกษัตริย์จึงผูกโยงเข้ากับตำนานอินเดียว่ากษัตริย์คือผู้สืบเชื้อสายมาจากพระรามนั่นเอง ร่องรอยสำคัญในช่วงยุครุ่งเรืองของอาณาจักรมาตาราม คือกลุ่มโบราณสถานที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นบูโรพุทโธ หรือเทวสถานวัดปรัมบานัน ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้ปกครองกลุ่มนับถือฮินดูกับพุทธที่เคยครองอำนาจนำในดินแดนเกาะชวามาก่อน อย่างไรก็ตามนะครับ ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่ครองเกาะชวามาอย่างยาวนานนี้ก็ได้เสื่อมลง เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด เมื่อศาสนาอิสลามเริ่มแผ่อิทธิพลเข้าสู่ภูมิภาคนี้ เมืองน้อยใหญ่เริ่มหันมานับถือศาสนาอิสลาม ยอร์คยากาตาเองก็เช่นกัน ภายใต้การเข้ามาของศาสนาอิสลาม กลุ่มอำนาจใหม่ได้เข้ามาปกครองพื้นที่แถบนี้แทน และสร้างรัฐที่นับถือศาสนาอิสลามขึ้นมา อย่างรัฐสุลต่านมาตารัม ซึ่งต่อมาพื้นที่แถบนี้ก็ได้กลายเป็นรัฐในอารักขาของดัช เมื่อกลุ่มดัชได้เข้ามามีอิทธิพลในกลุ่มหมู่เกาะเครื่องเทศแถบนี้ แต่ถึงพวกดัชจะเข้ามานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าความขัดแย้งภายในของกลุ่มการเมืองชาวชวาจะจบลง ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ได้เกิดความขัดแย้งในรัฐสุลต่านแห่งนี้ และในที่สุดกลุ่มการเมืองที่นำโดยตระกูลฮาเมงกูบูโวโน ก็ได้ตั้งหลักแหล่งและสร้างอำนาจที่ยอร์คยากาตา และสถาปนาอำนาจของตนเองในฐานะรัฐสุลต่านยอร์คยากาตา ซึ่งกลุ่มอำนาจกลุ่มนี้ก็ปกครองดินแดนแถบนี้เรื่อยมา จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่แหลมคมที่สุดของกลุ่มผู้ปกครองสายฮาเมงกูบูโวโน เพราะว่าในห้วงเวลานี้เกิดกระแสการต่อต้านจักรวรรดินิยมอย่างรุนแรง กลุ่มผู้ปกครองยอร์คยากาตาต้องเลือกว่าจะสนับสนุนดัชที่ให้ผลประโยชน์กับพวกเขา หรือว่ากลุ่มอำนาจใหม่ที่พยายามสร้างเอกราชในระบบสาธารณรัฐ ในช่วงเวลานั้นรัฐยอกยากาตามีสุลต่านคือสุลต่านฮาเมงกูบูโวโนที่เก้าปกครองอยู่ ซึ่งพระองค์เลือกถือข้างฝ่ายกลุ่มเอกราชของนายพลซูการโน โดยให้การสนับสนุนทั้งการให้ยอกยากาตาเป็นเมืองหลวงชั่วคราว และให้การสนับสนุนทางทหารในการป้องกันและตอบโต้กลุ่มดัชให้ออกจากอินโดนีเซีย ซึ่งกองกำลังของพวกเขาได้รับชัยชนะ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่ออินโดนีเซียได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ รัฐบาลใหม่ของซูการโน จึงอนุญาตให้ราชวงศ์ของสุลต่านฮาเมงกูบูโวโนที่เก้า ปกครองดินแดนยอกยากาตาต่อไป และยกระดับให้เป็นเขตบริหารพิเศษ โดยมีสุลต่านเป็นผู้ปกครองและบริหารเมืองอย่างเต็มที่ โดยขึ้นตรงกับส่วนกลาง ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่พิเศษกว่าเมืองอื่น เพราะเป็นเมืองที่มีสุลต่านปกครองอยู่นั่นเอง และด้วยว่าเมืองยอกยากาตานั้นถูกยกระดับให้มีความพิเศษ ด้วยการถูกปกครองในระบบสุลต่าน ทำให้เมืองแห่งนี้ยังคงยึดถือประเพณีจารีตแบบดั้งเดิม และพยายามคงศิลปะและความงดงามตามศิลปะชวาดั้งเดิมเอาไว้ จนถูกขนานนามกันว่า เมืองศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมชวา เพราะที่นี่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมแบบชวา วัฒนธรรมและการแสดงแบบชวา ทั้งการเล่นละครหุ่นกระบอกชวา หรือการเล่นดนตรีแบบชวา ตลอดจนมีประเพณีโบราณหลายอย่างสืบทอดต่อกันมา อย่างไรก็ตาม ปัญหาสำคัญหลังจากได้รับเอกราช และเป็นส่วนหนึ่งของอินโดนีเซียแล้ว คือจะพัฒนายอกยากาตาให้เจริญและหลุดพ้นจากความยากจนได้อย่างไร เพราะหากดูตามสภาพพื้นที่จริงๆ ยอกยากาตาแทบไม่มีอะไรเลยนอกจากการเกษตรอันเป็นแหล่งรายได้หลัก เพราะเหตุนี้ทำให้สุลต่านฮาเมงกูบูโวโนที่เก้าได้ลงเล่นการเมืองสนามใหญ่ เพื่อหาทางพัฒนาเมืองบ้านเกิดให้เติบโต ซึ่งการพัฒนาเมืองยอร์คยากาตานี้ได้ถูกผลักดันและพัฒนาในนามของแผนโครงการพัฒนาเมืองท่องเที่ยว โดยมาจากที่รัฐบาลในช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบ นั้น เล็งเห็นผลประโยชน์ที่ได้จากการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ และพยายามโปรโมทการท่องเที่ยวภายในอินโดนีเซีย ซึ่งความสำเร็จกับการทำให้บาหลีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ก็เป็นผลให้รัฐบาล พยายามทำให้เมืองยอร์คยากาตากลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง เพราะยอร์คยากาตาเองก็มีฐานสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ โดยการใช้ประวัติศาสตร์และศิลปะแบบชวาเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยว เพราะยอร์คยากาตาก็มีทรัพยากรสำคัญในด้านนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อย่างบูโรพุทโธ หรือเทวสถานปรัมบานัน ตลอดจนมีวิถีชีวิตอย่างเรียบง่าย เหมาะแก่การดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาในพื้นที่ ด้วยเหตุนี้เอง ทั้งสุลต่านและรัฐบาลกลางจึงทุ่มงบประมาณมหาศาลและสร้างการลงทุนจำนวนมาก เพื่อรองรับต่อการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นโครงข่ายรถไฟเชื่อมต่อจาการ์ตา ยอร์คยากาตา ซูราบายา ตลอดจนมีการสร้างโรงงานยาสูบ สถานบันเทิง ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ โรงแรมหรูห้าดาว ตลอดจนโครงข่ายทางด้านคมนาคมอย่างเส้นทางเดินรถประจำทาง และสนามบิน เพื่อรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยว ซึ่งการก่อสร้างและพัฒนาเมืองทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งการปรับและพัฒนาเมืองยอร์คยากาตาในระยะยาวนี้สำหรับอินโดนีเซียถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา เมืองยอร์คยากาตาก็กลายเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนมาโดยตลอด การเติบโตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันให้เมืองยอร์คยากาตาเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยในปัจจุบันเมืองแห่งนี้ก็เป็นเมืองที่มีขนาดทางเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับต้นๆ และมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นไม่ต่ำกว่า สามแสน คน และถือเป็นเมืองสำคัญที่มีการผสมผสานระหว่างความเป็นจารีตดั้งเดิมกับการใช้วิถีชีวิตสมัยใหม่ของชาวอินโดนีเซียทั่วไปได้อย่างลงตัว แต่โจทย์ที่ท้าทายสำคัญในอนาคตของเมืองนี้ คือการที่เมืองแห่งนี้จะยังรักษาสภาพจารีตดั้งเดิมไว้ได้นานแค่ไหน เมื่อโลกหมุนเข้าสู่ระบบทุนนิยมอย่างเต็มตัว ที่ความสวยงามในอดีตมีไว้เพื่อหารายได้เข้ากระเป๋าเท่านั้น สำหรับเรื่องราวของยอร์คยากาตาก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้รู้เรื่องราวใหม่ๆของเมืองแห่งนี้ไปไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน สำหรับในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ